สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรียนรู้สู้โรคทางช่องรามาชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะคะ และออมพัฒสอนวันนี้นะคะ ก็มีโรคยอดฮิตของคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยเป็นแน่นอนนั่นก็คือโรคภูมิแพ้นะคะสำคัญมากวันนี้ที่ทุกคนต้องทราบรายละเอียดของโรค และจะรักษาได้อย่างไรนะคะ ห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหน ติดตามชมได้เลยค่ะ
ครับโรคภูมิแพ้นะครับก็เคยเป็นครับอาการก็คือจะน้ำมูกไหลแล้วก็คันจมูกตลอดเวลาแล้วก็จะจามบ่อยมากเลยครับก็เลยไปปรึกษาแพทย์ดูครับก็จะให้ยามากินยาแก้แพ้ครับเช้าเย็น ก็อาการก็ดีขึ้นครับ หมอบอกว่าน่าจะเป็นจาก สาเหตุมาจากการที่อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยครับแล้วเราก็เป็นแพ้อากาศครับเวลาที่สมมุติว่าวันนี้หนาวหนาวตื่นขึ้นมาร้อนอะไรอย่างเงี้ยร่างกายเราจะปรับตัวไม่ทันครับก็จะมีอาการทันทีครับสำหรับวิธีการดูแลตัวเองนะครับคุณหมอก็แนะนำให้ออกกำลังกายเยอะๆครับก็เลยไปวิ่งไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับหากิจกรรมทำเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ให้ดูแลสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ก็คือห้องนอนครับก็จะมีพวกไรฝุ่นอะไรเงี้ยก็จะเก็บปัดกวาดห้องแล้วก็เอาผ้าปูที่นอนไปซักครับก็จะลดอาการแพ้ตรงนี้ไปได้ครับ
ก็ตอนนี้เป็นภูมิแพ้อากาศค่ะ ก็จะมีอาการถ้าเกิดอยู่ในที่อับชื้นอย่างเงี้ยค่ะจะหายใจไม่ออกเลยแล้วก็จะชอบจามแล้วก็มีน้ำมูกในตอนเช้าค่ะ ค่ะก็หาคุณหมอค่ะคุณหมอก็มีให้ยาแก้ภูมิแพ้แก้แพ้อย่างเงี้ยค่ะมากินแล้วก็คุณหมอแนะนำว่าควรจะออกกำลังกายบ่อยๆค่ะก็จะช่วยในเรื่องของโรคนี้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะโรคภูมิแพ้นี่มีหลากหลายรูปแบบแล้วก็อาการก็แตกต่างกันไปด้วยนะคะ ใครที่เป็นอยู่แล้วไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะคะ และจะมีวิธีการรับมือยังไงกับโรคภูมิแพ้บ้าง วันนี้นะคะ ออมจะมีคุณหมอที่จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็ให้ความรู้กับเราในช่วงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอทิชาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงทิชา ฤกษ์พัฒนาพิพัฒน์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำหน่วยภูมิแพ้อิมมูโนวิทยาและโรคข้อ
ค่ะ
ภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
ค่ะโดยตรงเลยนะคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะคะพูดถึงเรื่องของโรคภูมิแพ้เราเอาให้กระจ่างกันก่อนดีกว่าว่าโรคภูมิแพ้นี่คืออะไรคะ
ค่ะ คือโรคภูมิแพ้นะคะ ก็หมายถึงโรคที่ร่างกายเราไวต่อสิ่งภายนอก
อืม
คือเป็นความผิดปกติหรือเป็นคุณสมบัติของคนนั้นๆนะคะ
ค่ะ
สิ่งภายนอกที่ว่าก็คือของที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ
อืม
ของที่ไม่เป็นอันตรายก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็ เป็นฝุ่นนะคะที่คนบอกว่าแพ้อากาศ
ค่ะ
ฝุ่นแล้วก็สุนัขหมาแมวนะคะเกสรดอกไม้ดอกหญ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือพวกอาหารทะเล
ค่ะ
นมไข่นะคะ
อ๋อค่ะ
อันต่อมาก็คือยา อันสุดท้ายก็พวกแมลงสัตว์กัดต่อย เช่นมด ผึ้ง ต่อแตนนะคะ สุดท้ายก็คือถุงมือยาง คือของเหล่านี้ไม่มีอันตรายกับเรา
อืม
แต่เรามีภูมิต่อเขา
ค่ะ
แล้วก็มีอาการแสดงออกมา ค่ะ
อืมอ่ะก็เห็นว่ามีอยู่หลากหลายกลุ่มที่คุณหมอได้จัดไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถามถึงเรื่องอาการดีกว่าว่าโดยรวมแล้วเนี่ยลักษณะจะแพ้ไปในทิศทางเดียวกันไหมคืออาการที่จะแสดงออกมาชัดๆนะคะหรือว่าจะแตกต่างกันออกไปอีก
ก็อาการแสดงต่างกันนะคะตามสิ่งที่เป็นสารก่อภูมิแพ้ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะถ้าคนไหนบอกว่าแพ้อากาศ
ค่ะ อืม
ก็แสดงว่าแพ้สิ่งที่อยู่ในชั้นบรรยากาศเช่นฝุ่นไรฝุ่นแมลงสาบเกสรดอกไม้ดอกหญ้านะคะหรือว่าขนสัตว์หมาแมวอันนี้อาการที่แสดงก็เป็นอาการทางระบบทางเดินหายใจค่ะก็คือคันจามน้ำมูกไหลคันตาหรืออาการโรคหืดเป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะแต่ถ้าแพ้อย่างอื่นเช่นอาหารอาการก็เป็นอาการทางระบบทางเดินอาหารคลื่นไส้อาเจียน
อืม
ถ้าเป็นรุนแรงก็จะมีผื่นและช็อก
อืม
นะคะได้แพ้ยาก็จะเหมือนกันก็คือจะเป็นอาการทางผื่นทางช็อกทางเดินอาหารอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้รับเข้าไปในร่างกายอาการจะรุนแรงกว่าแต่สิ่งที่อยู่ในบรรยากาศอาการก็จะเป็นของระบบทางเดินหายใจต่างกันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมแสดงว่าออมนี่อยู่ในหมวดแรก <laughs> เพราะว่าออมนี่น่าจะเป็นแบบสไตล์แพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
ค่ะ ใช่มีคนไข้เป็นคนไข้กลุ่มนี้เยอะนะคะมีเยอะ
ค่ะ ก็จะมีอาการตาแดงมีน้ำมูกไหล
ใช่
แล้วเคยที่ออมเคยเป็นคือลักษณะมันเหมือนตาขาวอะคุณหมอมันเป็นเมือกเมือกขึ้นมาแบบบวมๆอะ
คืออักเสบมากจนเยื่อเมือกที่ตาบวม
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติเราเป็นอย่างนี้บ่อยๆสะสมอะค่ะคุณหมอมันจะมีความรุนแรงถึงขั้นแบบอือหือแบบว่าช็อกไปเลยไหมคะ
ก็ มีอยู่2อย่างนะคะภาวะแทรกซ้อนอันที่1คือตำแหน่งนั้นๆถ้าสมมุติว่าเป็นที่ตามากๆบางคนเนี่ยเยื่อเปลือกตาหรือเยื่อบุตามันจะหนา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีปัญหาเรื่องการมองเห็นได้เหมือนกันเพราะว่าเวลามันหนามากมันจะคูดหรือบดบัง
อ๋อ
การมองเห็นคือเปลือกตามันหนามากมันบั
ค่ะค่ะ
งวิสัยทัศน์ว่างั้นเถอะนะคะ
อันนี้คือคุณหมอหมายความว่าเป็นต่อเนื่องนานๆหรือว่าเป็นเป็นหายหายหรือเปล่าคะ
ใช่เป็นแบบรุนแรงเป็นชนิดรุนแรงคือการที่มีภูมิแพ้ตาอักเสบมีหลายประเภทถ้าคนที่เป็นรุนแรงเนี่ยเยื่อบุตาด้านในมันจะหนาตัวมากแล้วบางครั้งมันจะบดบังวิสัยทัศน์หรือถ้ามันหนามากมันอาจจะมาขูดกับกระจกตาเราเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถึงขนาดนี้คืออันตรายได้นะคะแต่ถ้าสมมติคนทั่วๆไปถ้าอาการเฉพาะที่ไม่รุนแรงที่จะเสียก็คือการดำเนินชีวิต
ค่ะ อืม
รบกวนชีวิตประจำวันทำงานการเรียนอะไรเสียบุคลิกนะคะแล้วก็เวลาเป็นมากๆอาการภูมิแพ้มักจะไปจนถึงตำแหน่งอื่นเช่นจากทางเดินหายใจส่วนบนจมูกและตาก็ลงไปถึงปอดกลายเป็นหอบหืด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งโรคหืดเนี่ยรุนแรงกว่านะคะถ้าไม่รักษาเนี่ยสามารถเสียชีวิตได้
ค่ะ <gasps> โอ้ตายแล้วอันนี้ฟังเหมือนตอนแรกเหมือนไม่มีอันตรายใดๆแต่พอฟังไปโอ๊ยทำไมมันเริ่มรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตออมเคยมีคนรู้จักคนนึงคุณหมอเป็นเขาเป็นภูมิแพ้
ไม่มีอะไรเลย ค่ะ
เรื่องของขนสุนัข
ค่ะ
แล้วเหมือนกับไปจับโดนหนึ่งทีเข้าโรงพยาบาลไปเลย
ใช่ก็คือแสดงว่าคนนี้อาจจะแพ้ไม่ใช่แค่ทางเดินหายใจส่วนบนคือไม่ใช่แค่จมูกและตาอาจจะเริ่มมีอาการของโรคหืดแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อืสัมผัสสิ่งที่แพ้ก็จะมีอาการหมดเลยแล้วถ้าโรคหืดไม่ได้รับการรักษาเนี่ยเวลาหืดกำเริบเฉียบพลันเนี่ยรุนแรงต้องเข้าโรงพยาบาลถ้ารักษาไม่ทันก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิต
ต้องแอดมิดค่ะ อ ม ค่ะ เราจะสังเกตได้ไงคะว่าเขาแบบเป็นรุนแรงไปถึงขั้นหืดแล้วค่ะคือดูจากหายใจหรือเปล่าคะหรือไง
โดย คือโดยปกติโรคหืดเนี่ยอาการเริ่มต้นจะไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นให้สังเกตตัวเอง4อย่าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ไอง่ายนะคะโดยเฉพาะกลางคืน
อืม
ต้องลุกมาไอหรือออกแรงเพียงเล็กน้อยแค่เดินขึ้นบันไดไออันนี้อันที่1คือไอ
ค่ะ
อันที่2คือหายใจแล้วเหมือนติด มีอะไรติดติดในอก
อืม
เหมือนมันเข้าไม่สุดนะคะไม่โล่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันต่อมาก็คือหายใจแล้วได้ยินเสียงวีดเบาๆในอกเหมือนหลอดลมมันกำลังตีบมีเสียงวีดวีดอยู่ในอกเวลาเราหายใจนะคะ
อืม ค่ะ
อันสุดท้ายคือหอบซึ่งหอบนี้เป็นอาการที่ช้าส่วนใหญ่ให้สังเกตตัวเองตั้งแต่อาการเริ่มไอบ่อยไหมกลางคืนเดินเร็วๆแล้วหายใจแล้วมันไม่สุดไม่เต็มปอดหรือมีเสียงวีดวีดในอกหรือหอบก็ได้หอบเพียงหนึ่งครั้งแปลว่าคุณเป็นโรคหืดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมีแค่หนึ่งอาการเนี่ยสงสัยตัวเองได้เลยว่าเป็นหอบ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
แล้วก็ควรสงสัยอย่างมากในคนที่มีโรคภูมิแพ้อื่นเป็นทุนเดิม
อื
เพราะมันจะพัฒนาไปอยู่แล้วนะคะ
ม ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสังเกตตัวเองดีๆ มีอาการ1ใน4-5ข้อเมื่อสักครู่ที่คุณหมอพูดหรือเปล่า
ค่ะ
อันตรายเนาะยิ่งฟังแบบนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากรู้คุณหมอคืออย่างตัวออมเองเอาตัวเองเป็นตัวอย่างเลย
ค่ะ
ออมมีพี่น้อง4คน แล้วก็สังเกตเห็นว่า4คนพี่น้องเนี่ยเป็นภูมิแพ้เหมือนกันหมดเลยทุกคน
อืม
อันนี้หมายความว่าโรคภูมิแพ้มันถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
คือหมายความว่าพอคนในครอบครัวเป็นแล้วที่เหลือเป็นหมดเลย
อืม ก็โรคภูมิแพ้นะคะมันก็จะมีส่วน2อย่างนะคะที่1คือพันธุกรรม
ค่ะ
ถ้าเกิดพ่อแม่เป็นนะคะลูกๆก็จะมีโอกาสเป็นมากขึ้นส่วนใหญ่กว่า
อืม
50% จะมีโอกาสเป็นถ้าทั้งพ่อและแม่เป็นนะคะอันที่2คือสิ่งแวดล้อมเพราะปัจจุบันนี้คนที่ครอบครัวไม่มีใครเป็นตัวเองก็เริ่มเป็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
โลกาภิวัตน์โลกที่เริ่มพัฒนาไปแบบใช้ชีวิตตะวันตกจะมีแนวโน้มให้คนเป็นโรคภูมิแพ้มากขึ้นเพราะฉะนั้นมีทั้งสองปัจจัยคือถ้าที่บ้านเป็นแสดงว่าเราจะมีโง่เฮงที่จะเป็น
ค่ะ ค่ะ เรามีโงเ่เฮงที่จะเป็น
เทรด ใช่ที่จะเป็นแต่ถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่มันยิ่งเอื้ออำนวยเราก็จะยังเป็นแต่ถ้าคนที่ไม่มีปัจจัยทางพันธุกรรมคือที่บ้านไม่มีใครเป็นแต่ถ้าคุณไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยคุณก็เป็นได้เพราะฉะนั้นโรคภูมิแพ้ปัจจัยกรรมกับพันธุกรรมมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ไม่ทั้งหมด
ค่ะ อืม อ่า
ต้องเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมประกอบกันไปด้วย
แล้วมันติดต่อกันได้ไหมคะ
ไม่ใช่โรคติดต่อ
อ่าโอเค
นะคะบอกไว้เลยไม่ใช่โรคติดต่อไม่ใช่โรคติดเชื้อขึ้นอยู่กับ1พันธุกรรมที่ส่งมา 2สิ่งแวดล้อมที่เราเจริญเติบโตและใช้ชีวิต
ค่ะ อื
ค่ะชีวิตคนเมืองจะเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าการสัมผัสสิ่งธรรมชาติน้อยลง
ม ค่ะ ค่ะ
เชื้อโรคน้อยลงนะคะรับประทานอาหารจำเจซ้ำเดิม
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงสุนัขหมาแมวมากขึ้นใช้ชีวิตในตึกมีสารมลพิษเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
ชีวิตเหล่านี้เอื้ออำนวยไปสู่โรคภูมิแพ้
อ๋อโอ้เอาละเมื่อกี้ก็ได้ยินคุณหมอแอบพูดมาหน่อยนึงแล้วจริงๆไม่แน่ใจว่ามันคือตัวเดียวกันไหมคือสิ่งที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้กับคำที่เราได้ยินบ่อยๆคือสารก่อภูมิแพ้อันนี้คือเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกันค่ะก็คือสารก่อภูมิแพ้คือของที่กระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างภูมิต่อสิ่งนั้นได้ซึ่งถ้าฟังมาเนี่ยจะมีไม่กี่อย่างที่หมอพูดซ้ำๆก็คือไรฝุ่นแมลงสาบ
อืม ค่ะ
เกสรดอกไม้ดอกหญ้าขนสัตว์โดยเฉพาะหมาและแมวนะคะ
อืม
อื่นๆก็จะเป็นอาหาร
อืม
ยาแล้วก็แมลงบางชนิดเช่นผึ้งต่อแตนมดแล้วก็ถุงมือยาง
อืม ค่ะ
สารเหล่านี้ก็คือว่าเวลาร่างกายเราสร้างสารภูมิแพ้เราวัดได้ในเลือด
อืม
หรือเราทดสอบได้
ค่ะ
นะคะอันนี้คือเราเรียกของที่กระตุ้นอย่างนี้ว่าสารก่อภูมิแพ้
อ่า
แล้วร่างกายเราสร้างสารภูมิแพ้ต่อสิ่งนั้น
ค่ะ
เราก็สามารถตรวจวัดได้ว่าคุณมีสารก่อภูมิแพ้หรือมีภูมิแพ้ต่อสิ่งนี้ไหมนะคะแต่นอกเหนือจากนั้นที่ไม่ได้มีการตรวจวัดได้ส่วนใหญ่เราเชื่อว่าเป็นของระคายเคืองเช่นควันรถบุหรี่น้ำหอมสีทาบ้านทินเนอร์ยาทาเล็บอะไรพวกนี้เป็นของระคายเคือง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือเราไม่ได้มีภูมิแพ้ต่อพวกนี้ตรวจวัดไม่ได้แล้วไม่จำเป็นต้องตรวจ
ค่ะ
มันเป็นของที่ระคายเคือง
เพราะไม่ว่าใครส่วนใหญ่ก็เป็นทั้งนั้นคือควันรถก็สำลัก
ก็เป็นถูกต้องใช่ ใช่ค่ะ
น้ำยาล้างจานหรือใดๆอาจจะโอ้คันจังเลยมีผื่นอะไรอย่างนี้ก็ระคายเคืองกันไป
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณหมอมีความเชื่ออยู่อย่างอมเชื่อว่าหลายๆคนก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันนะคะว่าน้ำยอกต้องเอาน้ำบ่งในเมื่อฉันแพ้มันแล้วก็อย่างเช่นบางคนแพ้อาหารทะเลฉันก็ตะบันตะบี้กินมันเข้าไปเลยเผื่อวันหนึ่งฉันจะหายแพ้เป็นไปได้ไหมคุณหมอ
อืม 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 มีทั้งถูกและผิดนะคะ
อืม
ในทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันจะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์
ค่ะ
คือถ้าเราเกิดแพ้สิ่งไหนขึ้นมาเราก็จะมีการรักษาโดยให้สิ่งนั้นกลับไปก็เหมือนกับที่เราฉีดวัคซีนภูมิแพ้นั่นแหละ
อื ม ค่ะ
นะคะแต่มันต้องขึ้นอยู่กับชนิดของการแพ้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกอย่าง
อืม
ไม่ใช่ว่าแพ้อาหารก็กินอาหารอันนี้ไม่ได้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าแพ้อาหารแล้วกินความเสี่ยงเสียชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครแพ้อาหารไหนแบบรุนแรงมีผื่นมีหอบมีช็อกคลื่นไส้อาเจียนไม่แนะนำให้รับประทานอีกเพราะว่าเสี่ยงเสียชีวิตแต่ที่เราสามารถทำได้ก็ต้องเป็นของบางอย่างเช่นไรฝุ่นนะคะของที่อยู่ในชั้นบรรยากาศเราสามารถทำแบบเมื่อกี้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หนามยอกเอาหนามบ่ง
อืม
ก็คือมาพัฒนาเป็นวัคซีนภูมิแพ้
อ๋อ
คนไข้ก็จะฉีดปริมาณน้อยๆแล้วเพิ่มปริมาณร่างกายเขาจะเริ่มชิน
ค่ะ
ด้านทนได้ต่อไปนั้นก็จะเลิกแพ้อันนี้คือมีนืะคะแต่อาหารไม่มี
อ ม อืม เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลยนะคะ พอได้ยินแบบนี้แล้ว เวลาเราจะทำอะไรคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังตัวเองกันให้ดีนะคะ เพราะว่าอันตรายเนี่ยมีอยู่รอบตัวเราจริง ๆ เดี๋ยวตอนนี้นะคะว่าเราไปพักสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปของรายการค่ะ